สุดอบอุ่นกุ๊บกิ๊บพาลูกๆเซอร์ไพรส์รับบี้สามีกลับบ้านหลังห่างเกือบปี ภาพสุดอบอุ่นกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์พาลูกๆน้องเป่าเปาและน้องเป่าเป้ไปเซอร์ไพรส์ต้อนรับพ่อบี้กลับบ้านถึงสนามบินหลังสามีไปทำตามความฝันนานเกือบปี โดยทำงานที่ประเทศจีนเพียงลำพังเกือบ1ปีสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มบี้คุณพ่อลูกสองที่มีแฟนๆอยู่ที่ประเทศจีนก็ไม่น้อยเลยทีเดียวล่าสุดหนุ่มบี้เดินทางกลับบ้านแล้ว โดยภรรยาสาวสวยกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ได้โพสต์โมเมนต์นาทีสุดประทับใจที่แอบเซอร์ไพรส์สามีด้วยการพาลูกๆน้องเป่าเปาและน้องเป่าเป้พร้อมครอบครัวไปต้อนรับคุณพ่อถึงสนามบิน ทั้งยังโพสต์ภาพสุดอบอุ่นและประทับใจ ในขณะที่สาวกุ๊บกิ๊บเองก็สวมกอดสามีด้วยความคิดถึง รวมถึงลูกๆทั้งสองคนด้วย ซึ่งกุ๊บกิ๊บก็ยังมีการเขียนแคปชั่นบรรยายเอาไว้สุดซึ้งด้วยว่าป๊าป๊ากลับมาเซอร์ไพรส์พวกเราหลังจากไม่ได้เจอกันมา 353 วัน แต่เจอพวกเราเซอร์ไพรส์กลับ พี่เป่าเป่าทำป้ายขนไปรับกันทั้งบ้าน ยินดีต้อนรับกลับมาพักผ่อนนะคะคนดี สิงหาคมปีนี้ใจดีกับพวกเราจังเลย #เรามีบี้เป็นของตัวเองแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีคนในวงการบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์ต้อนรับหนุ่มบี้กลับบ้าน หาครอบครัวกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวล่ะค่ะ